รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาเจอกับ Laser Channel อีกครั้งนะครับ รอบนี้ก็มีเกมน่าเล่นมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกแล้วนะครับ รอบนี้เราอยู่กันกับเกม Cabal M นั่นเองนะ โดยตัวเกมจะเปิด Global Serve ให้เราได้เล่นกันปลายเดือนกันยานี้แล้วนะครับสำหรับรอบนี้ผมก็จะมาแนะนำสายอาชีพต่างๆภายในเกม Cabal ให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ จะได้ตัดสินใจเลือกเล่นสายอาชีพที่มันถูกใจตัวเองมากที่สุดเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการรี ไอ ดี ก่อนที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆภายในเกมกันยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆ และเทคนิคการเล่นเกมแบบนี้ที่ผมเอามาแนะนำอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับผม Warrior เป็นอาชีพที่มี skill โจมตีและเพิ่มพลังโจมตีค่อนข้างเยอะ ถึงแม้จะมีพลังป้องกันและค่า Max เอช พี ที่สูงอยู่แล้วก็ตามจากการอัพค่า status แต่จะเน้นหนักในเรื่องของการทำ damage มากกว่าการป้องกัน ต่อไปเรามาดูจุดเด่นของสายอาชีพนี้กันนะครับ โดยอย่างแรกเลยอาชีพนี้มี เอช พี ค่อนข้างสูง มีพลังโจมตีพื้นฐานของ skill สูงทำให้การโจมตีในแต่ละครั้งรุนแรงและคาดหวัง damage ได้ค่อนข้างดี และยังมี skill ประเภท ซี ซี ล้มลงกระเด็นค่อนข้างเยอะ และยังมีให้ใช้ตั้งแต่เลเวลแรกๆด้วยนะครับในเมื่อมีจุดเด่นแล้วจุดด้อยก็ต้องตามมาเช่นกัน โดยจุดด้อยของสายอาชีพนี้นั่นก็คือการทำ action การใช้ skill ค่อนข้างนาน ช่วงการง้างการทำ skill action อาจจะโดนฝ่ายตรงข้ามฟันไปแล้วไม่รู้กี่รอบนะครับ ถัดมานะครับก็ยังแพ้สายโจมตีระยะไกลพอสมควรเพราะ skill ส่วนใหญ่จะเน้นไปในระยะประชิดนั่นเอง โดยอาชีพ Warrior เหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบความรุนแรงของ damage และมี skill ซี ซี ที่เอาไว้ใช้ในยามจำเป็น แต่ก็แลกมากับการออก skill ที่ช้า หากเพื่อนๆรับตรงนี้ได้อาชีพนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้อาชีพอื่นกันเลยทีเดียว เรามาดูอาชีพต่อไปกันเลยนะครับ Blader เป็นอาชีพที่มีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วในการโจมตี ใครที่เป็นสายโซโล่ไม่ควรพลาดกับสายอาชีพนี้กันเลยนะครับ เพราะตัวละครยังมีค่าหลบหลีกที่สูง สามารถโจมตีแบบ critical ได้ แถมยังทำ combo กับ skill ได้อย่างต่อเนื่องด้วย สามารถโซโล่ได้หลาย dungeon ด้วยนะครับ เหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบเล่นคนเดียว ไม่เน้นปาร์ตี้อย่างมากเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูจุดเด่นของสายอาชีพนี้กันเลยนะครับ จุดเด่นของสายอาชีพนี้มีค่าการหลบหลีกที่ค่อนข้างสูง มีพลังโจมตีน้อยแต่อาจจะมาทดแทนกันด้วยอัตรา critical ที่พื้นฐานสูงอยู่แล้วกว่าอาชีพอื่นทำให้สามารถสร้าง damage ได้รุนแรงไม่แพ้กันเลย และถัดมา cooldown ของ skill ส่วนใหญ่ของสายอาชีพนี้อาจจะใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควร แต่ก็จะเร็วกว่าสายอาชีพอื่นทำให้สามารถ combo ได้ต่อเนื่องและรวดเร็วแถม action ในการใช้ skill ก็ไม่ช้ากันด้วยนะครับ ในเมื่อมีจุดเด่นแล้วจุดด้อยก็ตามมาเช่นกัน โดยจุดด้อยของสายอาชีพนี้นั่นก็คือ เป็นอาชีพที่มี skill ซี ซี ค่อนข้างน้อย แน่นอนว่าอาชีพนี้เน้นการหลบหลีก ตัวก็จะบาง ค่าพลังป้องกันพื้นฐานก็จะน้อยอยู่แล้ว และค่า เอช พี อยู่ในระดับกลางๆ ค่อนไปทางน้อยกันเลยทีเดียว โดยอาชีพ Blader เหมาะกับเพื่อนๆสายโซโล่และรักการสร้างความเสียหาย critical และ damage ที่รุนแรง แต่ก็แลกมากับความบางของตัวละครและ skill ซี ซี ที่น้อย หากเพื่อนๆรับผลตรงนี้ได้ อาชีพนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กับอาชีพอื่นกันเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูอาชีพต่อไปกันเลยนะครับ Frost Shield เป็นอาชีพที่ถึกวัวตายควายล้มเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะถ้ามีของดีๆหน่อยลากมอนได้ทั้ง dungeon และยังยืนหน้ามึนตีมอนได้แบบ สบายๆกันเลยทีเดียว เพราะพี่แกมีทั้ง buff เพิ่มป้องกันและลด damage ศัตรู เป็นตัวแท้งชั้นเยี่ยมที่ขาดไม่ได้เลยในการลงสงคราม หรือลง dungeon แบบโหดๆนะครับ เป็นอาชีพอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งที่ยอดนิยมมีคนเล่นเยอะพอสมควรเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูจุดเด่นของสายอาชีพนี้กันเลยนะครับ จุดเด่นของสายอาชีพนี้นั่นก็คือมีค่า Max เอช พี ที่สูง มีค่าพลังป้องกันที่สูง และยังมี skill สนับสนุนค่อนข้างที่เยอะด้วย และมีการป้องกัน และมีความต้องการของอาชีพนี้สูง หากลงดันยากๆ อาจจะต้องพึ่งพา skill ของพี่แกเยอะพอสมควรกันเลยทีเดียว ในเมื่อมีจุดเด่นแล้วจุดด้อยก็ตามมาเช่นกัน โดยจุดด้อยของสายอาชีพนี้นั่นก็คือ จุดเด่นอยู่ที่พลังป้องกันแน่นอนว่าอาจจะหวัง damage จากสายอาชีพนี้ไม่ค่อยได้ อาจจะต้องทำของค่อนข้างเยอะถึงจะรีด damage ให้มาตอบโจทย์กับตัวเรา ต่อไปมีพลังโจมตีที่ต่ำในช่วงแรกๆ แต่ก็แลกมาด้วยกับการถึกก็ค่อยๆตอดกันไปทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ บวกกับความถึกทำให้กลายเป็นอาชีพที่โดดเด่นในเรื่องของ pvp และการทำสงครามกันเลยทีเดียว และจุดด้อยในการอัพค่า status ในช่วงแรกๆ อาจจะลำบากมาหน่อย เพราะว่าจะต้องอาศัยทั้ง สาม ค่า status เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Strength Int Dex นะครับ แต่สามารถแก้ไขด้วยการดูค่า status ที่ต้องการของอาวุธ และเครื่องป้องกันแล้วอัพตามโดยชีพ Frost Shield เหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบตัวละครที่เล่นไม่ยาก เพราะมีความถึกอยู่แล้วในตัว แต่ก็แลกมากับ damage ที่ค่อนข้างเบาในช่วงแรกๆ อาจจะต้องทำของพักใหญ่ถือว่าเป็นอาชีพ late game ที่เพื่อนๆจะรักเป็นพิเศษ เพราะว่าต้องการความถึกของพี่แกไป tank บอสใน dungeon นั่นเองนะครับ เรามาดูอาชีพต่อไปกันเลยนะครับ Force Blade เป็นอาชีพยอดนิยมที่มี skill ผสมผสานไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือเวท การอัพค่า status ต่างๆของอาชีพนี้อาจจะซับซ้อนไปหน่อยกว่าสายอาชีพอื่นนะครับ เพราะต้องเลือกสายการเล่นและ skill ที่ส่งผล แต่ต้องบอกกันก่อนว่าเป็นสายอาชีพที่กวนประสาทป่วนที่สุดใน Cabal ก็ได้นะครับ เพราะพี่แกมีระบบ debuff มากมายให้เลือกได้ใช้งาน และแถมยังมี skill สนับสนุนตัวเองอีกต่างหาก skill ที่มีทั้งแบบโจมตีระยะประชิดและระยะไกลนะครับ เรียกได้ว่าครบเครื่องในเรื่องของความแรงหรือความโหดกันเลยทีเดียวกับสายอาชีพ Force Blade นะครับ ต่อไปเรามาดูจุดเด่นของสายอาชีพนี้กันเลยนะครับ จุดเด่นของสายอาชีพนี้นั่นก็คือถึงพลังโจมตีจะไม่สูงมากนัก แต่ก็จะหวือหวาเมื่อ Critical Damage หรือ Crit Rate สูง และยังมี skill debuff หรือก่อกวนให้เลือกใช้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และยังสามารถเล่นได้ทั้งตัวสนับสนุนและตัวทำ damage กันด้วยนะครับผม ในเมื่อมีจุดเด่นแล้วจุดด้อยก็ตามมาเช่นกัน โดยจุดด้อยของสายอาชีพนี้นั้นเป็นอาชีพที่ต้องพึ่งพา item พอสมควร แต่ถ้าของถึงเมื่อไหร่เรียกได้ว่าแสบพอตัวกันเลยทีเดียว ถัดมาค่าพลังป้องกันน้อยค่าหลบหลีกก็ยังน้อยอีกด้วย ไม่เน้นในเรื่องของการป้องกันสักเท่าไหร่สำหรับสายอาชีพนี้ และใช้ทักษะหรือ step ในการควบคุมค่อนข้างสูง เพราะสำหรับสายอาชีพนี้แล้วจะต้องเน้นในการ combo skill และจังหวะในการป่วนศัตรูอีกด้วยนะครับ โดยชีพ Force Blade จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบตัวละครที่ cri damage แรงๆ และมีเปอร์เซ็นต์การติด cri ที่สูง หรือว่าชอบตัวละครที่มี skill debuff เยอะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญในการลงสงครามและ pvp สนุกอีกนะครับ เรามาดูอาชีพต่อไปกันเลยนะครับ Gladiator เป็นอาชีพที่มีการต่อสู้คล้ายกับ Warrior แต่จะแตกต่างกันตรงรูปแบบการโจมตีของ Gladiator มีการใช้ skill ในระยะใกล้กลางและไกล เพราะอาชีพนี้มีเงื่อนไขในการใช้งาน skill ที่ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควร เพราะอาชีพนี้มีเงื่อนไขในการใช้ skill ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควร คือการ skill แต่ละครั้งจะต้องเก็บค่า rage หรือค่าความโกรธถึงจะสามารถใช้ skill นั้นๆได้ ต่อไปเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับค่า Gladiator Rage กันนะครับ ว่ามันมีความสำคัญยังไงในการใช้ skill เป็นค่าที่จำเป็นในการใช้ skill บาง skill เท่านั้นของสาย Gladiator นะครับ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อเราทำการต่อสู้ใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็จะลดลงเรื่อยๆ เมื่อเราไม่ได้ทำการโจมตีใดๆภายใน ห้า วินาทีนั่นเอง ต่อไปเรามาดูจุดเด่นของสายอาชีพนี้กันเลยนะครับ จุดเด่นของสายอาชีพนี้นั่นก็คือมีพลังโจมตีค่อนข้างสูง สามารถทำ damage ได้มหาศาลกันเลยทีเดียว มีความหนาและความถึกพร้อมกับค่า เอช พี ที่มาก ต่อไปยังมีความรวดเร็วในการใช้ skill ค่อนข้างที่สูง และ skill cooldown อยู่ในระดับกลางๆ เราสามารถทำ combo ได้ต่อเนื่องแน่นอนสำหรับสาย Gladiator นะครับ ในเมื่อมีจุดเด่นแล้วจุดด้อยก็ตามมาเช่นกัน โดยจุดด้อยของสายอาชีพนี้นั้นก็มีอะไรไม่มากนะครับ โดยรวมแล้วถือเป็นอาชีพที่มีจุดเด่นเยอะพอสมควร แต่จุดด้อยนั้นก็คือการใช้ skill ที่ยิบย่อยจะต้องมีเงื่อนไขในการเก็บ stat ต่างๆ ถึงจะใช้ skill นั้นๆได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาของสาย Gladiator เท่าที่ผมได้ทดลองเล่นมา โดย Gladiator เหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบตัวละครที่ทำ damage รุนแรง และยังมี skill ระยะใกล้กลางไกลให้เราได้เลือกใช้กันนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นสนุกและ solo dungeon คนเดียวได้อย่างสบายกันเลยทีเดียว เรามาดูอาชีพต่อไปกันเลยนะครับ Wizard เป็นอาชีพสายเวทที่มี skill อลังการแบบสุดๆ แถมยังมี skill หยุดให้เราได้เลือกใช้อีกมากมาย damage พื้นฐานของสายอาชีพนี้นั้น skill ต่างๆค่อนข้างจะเน้นไปทางความรุนแรงซะส่วนใหญ่เลย มี skill โจมตีหมู่ให้เราได้เลือกใช้อีกมากมายกันเลยทีเดียว และยังมี skill ซี ซี ที่จะแช่หรือหยุดศัตรูให้เราได้เลือกใช้อีกเยอะกันด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูจุดเด่นของสายอาชีพนี้กันเลยนะครับ โดยจุดเด่นของสายอาชีพนี้นั้นจะเป็นสาย damage เวทระยะไกลที่รุนแรง มี skill โจมตีหมู่ให้เราได้เลือกใช้เยอะ และยังมี skill ประเภท ซี ซี ให้เราได้เลือกใช้อีกเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นการหยุดการแช่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็ยังเป็นอีกอาชีพที่สำคัญหรือดาวเด่นในการลงสงครามฝ่ายกันเลยนะครับ ในเมื่อมีจุดเด่นแล้วเรามาดูจุดด้อยของสายอาชีพ Wizard กันเลยนะครับ โดยถือว่าเป็นสายอาชีพที่มีความบางที่สุดในเกมก็ว่าได้ เพราะพลังป้องกันน้อย status พื้นฐานค่า Max เอช พี พื้นฐานก็ยังน้อยอีกด้วย และทักษะในการใช้ของตัวละครก็ยังต้องมีทักษะในการควบคุมพอสมควรในการเข้าในการออกครับ เพราะว่าจะต้องรู้จังหวะการเข้าการชนค่อนข้างเยอะ เพราะถ้าพลาดอาจจะตายไปนอนคุยกับรากถั่วงอกกันเลยก็ว่าได้นะครับ โดยอาชีพ Wizard เหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบตัวละครที่ทำ damage รุนแรง และยังมี skill ระยะไกล แถมมากับ skill ซี ซี ที่เยอะทำให้ศัตรูไม่ต้องขยับกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ แต่ก็แลกมากับพลังป้องกันที่น้อยเลือดที่น้อย แถมการใช้ skill ต้องรู้จังหวะในการเข้า หากเข้าผิดอาจจะทำให้ตัวเองตาย แล้วก็ไปนอนคุยกับรากมะม่วงกันเลยก็ได้นะครับ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่เล่นคล่องแล้ว อาชีพ Wizard ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพตัวละครที่เล่นสนุก และยังมีผลตอนลงสงคราม เรามาดูอาชีพต่อไปกันเลยนะครับ Frost Archer เป็นสายอาชีพอีกหนึ่งสายอาชีพที่เรียกได้ว่าครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าพี่แกสามารถโจมตีได้ในระยะไกล และยังทำ damage ได้สูง มี skill สนับสนุนปาร์ตี้ไม่ว่าจะเป็น buff หรือ heal สามารถ combo skill ได้ต่อเนื่อง เรียกได้ว่าถ้าไปกับคู่กับ Frost Shield สามารถลง dungeon ได้แบบส สบายๆกันเลย ต่อไปเรามาดูจุดเด่นของสายอาชีพนี้กันนะครับ โดยจุดเด่นของสายอาชีพนี้นั่นก็คือการโจมตีในระยะไกล damage ก็จะไม่น่าเกลียดมากนักนะครับ เพราะว่ามี damage ที่รุนแรงกันเลยทีเดียว และยังมีสไตล์การเล่นให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นกันหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือการสนับสนุนเพื่อนๆในปาร์ตี้นะครับ ส่วนการลด cooldown ของ skill ของสายอาชีพนี้ก็ค่อนข้างไวด้วย สามารถต่อ combo กันได้ง่ายๆเลยนะครับ skill พื้นฐานความแม่นยำเนี่ยสูงกันอยู่แล้วนะครับ ก็ยังสามารถทำให้โจมตีกับคนที่มีค่าความหลบหลีกที่สูงได้นะครับ หรือไม่ก็โจมตีแบบทะลุบล็อกได้ด้วยนะครับสำหรับสายอาชีพนี้ จุดด้อยของสายอาชีพนี้นั่นก็คือพลังป้องกันและ Max เอช พี ที่น้อยนะครับทำให้ไม่สามารถชน monster หรือบอสได้แบบตรงๆ หรืออาจจะไม่ค่อยไหวนั่นเองนะครับ และยังต้องใช้ทักษะควบคุมค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าจะต้องคอยโจมตีและสนับสนุนปาร์ตี้ไปด้วยพร้อมๆกันเลย โดยอาชีพ Frost Archer เหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบตัวละครที่ทำ damage รุนแรง และยังมี skill สนับสนุนเพื่อนๆในปาร์ตี้ได้ แถมมากับการลด cooldown ของ skill ที่รวดเร็ว แต่แลกมากับพลังป้องกันและเลือดที่น้อยนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นสนุกและมีผลตอนลงสงคราม และลง dungeon สูงกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ และอาชีพสุดท้ายนั่นก็คือ Frost Gunner เป็นอีกสายอาชีพหนึ่งที่มีความสามารถรวมหลักๆ จะเน้นไปการโจมตีระยะไกล ไม่แตกต่างจาก Frost Archer นะครับ แต่ที่แตกต่างกันนั่นก็คือจะมี skill ซี ซี เช่นล้มหรือ stun เพิ่มเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ แต่จะไม่มี skill สนับสนุนปาร์ตี้เหมือนกับ Frost Archer นะครับ ก็จะเน้นเป็นแนวโซโล่ซะมากกว่าสำหรับสาย Frost Gunner นะครับ เพราะสามารถยืนได้ด้วยตัวเองด้วย ต่อไปเรามาดูจุดเด่นของสายอาชีพนี้กันเลยนะครับ โดยสายอาชีพนี้จุดเด่นนั่นก็คืออัตรา critical พื้นฐานจากค่า status หรือ passive skill นั้นจะสูงอยู่แล้วทำให้การสร้าง damage ค่อนข้างดี และยังมี skill ซี ซี ให้เราได้เลือกใช้อีกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการล้มหรือ stun นั่นเอง และยังเป็นอาชีพที่มีค่าความแม่นยำสูง เช่นเดียวกับ Frost Archer กันเลยทีเดียวนะครับ ในเมื่อมีจุดเด่นแล้วก็ต้องมีจุดด้อยตามมาเช่นกัน โดยจุดด้อยของสายอาชีพนี้นั่นก็คือแทบจะไม่มี skill ที่จะใช้ป้องกันตัวเองเลยก็ว่าได้ และ damage ของตัวละครนี้จะสูงได้ก็ต่อเมื่อเราโจมตีติด critical เท่านั้น แต่ถ้าไม่ติด critical ก็จะเบานั่นเอง ต้องพึ่งพา item crit rate หรือ max crit rate เยอะพอสมควรสำหรับสายอาชีพนี้กันเลยนะครับ และตัวละครยังมีพลังป้องกันที่ต่ำ สามารถนำเอาไปเทียบกับสายเวทอื่นๆได้เลยนะครับ เพราะว่าบางมาก และบาง skill ของสายอาชีพนี้ก็มีระยะเวลา cooldown ที่นานจนมันไม่น่าจะใช้นะครับ และไม่สามารถต่อ combo ได้นั่นเองนะครับ โดยอาชีพ Frost Gunner เหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบตัวละครที่ทำ damage กลางๆ แต่ถ้าได้ติด critical เท่านั้นแหละ ถือว่าแรงหูฉีกกันเลยทีเดียว และยังมี skill ระยะไกลแถมมากับ ซี ซี เยอะทำให้เพื่อนๆไม่ต้องขยับกันเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับศัตรูที่โดน skill นี้เข้าไป แต่ก็แลกมากับพลังป้องกันที่น้อยและเลือดที่น้อย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นสนุกและจะมีผลตอนลงสงคราม ถือว่าป่วนกันมากเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดอาชีพต่างๆภายในเกม Cabal ที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆท่านไหนเลือกอาชีพกันได้แล้ว อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะครับ และรบกวนเพื่อนๆบอกจุดเด่นที่เพื่อนๆเลือกสายอาชีพนั้นๆกันเยอะๆนะครับ เพราะเพื่อนๆท่านอื่นที่ไม่เคยเล่นเกม Cabal จะได้นำข้อมูลไปเปรียบเทียบและเลือกเล่นสายอาชีพที่ถูกใจกันได้นะครับผม โอเคครับ ก่อนจากกันยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆ และเทคนิคการเล่นเกมแบบนี้ที่ผมเอามาแนะนำอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ